โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก็ด้วยนะครับผม Feekita สมัยคาสูเองนะครับก็วันนี้ครับผมอยู่ในเกม Anime Dimensions Simulator นะครับก็กลับมานะครับสำหรับ map นี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วคือวันนี้นะครับผมก็จะมาทำตามชื่อคลิปเลยนะครับก็คือการเอาตัวละครเริ่มต้น นะครับไปสู้กับ boss rush นะครับ ตัวละครเริ่มต้นมันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรก็อย่างแรกนะครับก็มีแป๊บนึง ตัวไหนบ้างวะอ๋อมี เดกู โกคู Ichigo วันพีซแล้วก็ Naruto แล้วคือผมจะเอา3ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะคัดเลือกก่อน คืออยู่ในนี้มันมี5ตัวนะครับเดี๋ยวผมขอเอาตัวที่มันมีประโยชน์นะครับอย่างแรกนะครับขาดไม่ได้ครับสำหรับตัวแรก Naruto เองนะครับ ต่อมานะครับตัว support นี่ ผมขอเอาเป็น Luffy แล้วกัน Luffy ต่อไปก็ Ichigo มา เอาอันไหน cooldown เร็วอ่ะ โอเค ลองไซส์เดกุดู น่าจะได้แล้วโอเค นี่ <laughs> โอเคมาดูนะครับว่าผมจะ ใช้เวลากี่นาทีในการฆ่า boss นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ
2,000 years later.
อ้าวมาแล้วโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนโอ้ เปิดทีแรกก็เกือบตายแล้วเนี่ย ตุ้ม โอเค เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ ราชิกันตุ้ม โอเคน่าจะหลบได้อยู่บูลลี่นี่หลบง่ายอยู่นะครับไม่มันตัวที่หลบยากที่สุดสำหรับผมก็ไอ้ Gilgamesh นะครับก็ขอเถอะคลิปนี้อย่าเจอเถอะเอ้ย ตุ้ม โอ้ damage เข้าแค่ 200,000 เอง น้อยจังวะ คลิปนี้ผมอยากจะแบบคลิปนี้ผมอยากจะทำแบบเวลาให้มันน้อยที่สุดนะครับก็อย่างต่ำก็อยากได้ rate S นะครับ rate S ก็คือ ต่ำกว่า7นาทีนะครับเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยเงี้ยวตุ่ม ดูดิว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่เอ้ยหลบโอ้โหโดน damage ด้วย น่าจะไม่ตายนะครับ ตุ่ม เนี่ยดูดิผมเล่นโคตรนานเลยอะ <laughs> ผมเล่นโคตรเยอะจนสามารถหลบ skill โบลี่ได้เลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเลือดผมเหลือแค่ 1,800 เองนะตะกี้นี้เหลือ 3-4 พัน เอ้ยโอ้โหไม่ก็โอ้เหยียบ เกือบตาย โอ้ damage เข้าทีละ 2,000 เกือบตายเลยโอ้ย smash ตุ้ม นี่เรียกเพื่อนมาช่วยละ ตุ้ม เฮ้ยเดี๋ยวมาทำอะไรวะ โอ้ บึ้ม โหขนาดค่าบูลลี่ตัวแรกนั้นยังใช้เวลาประมาณเกือบ3 นาทีนะผมว่าตัวละ3 นาทีอะเฮ้ยเดี๋ยวตุ้ม โอเคได้โอ้ไม่มีไอเนซึโกะกับ อะไรไอเพื่อน Kirito ผมเหลืองนี่เล่นยากขึ้นนะ โอเค ไอ อสูรนี่อสูรของ Demon Slayer ก็ หลบง่ายอยู่หลบง่ายอยู่ ตุ้ม มาเร็วมาเร็ว จะทันไหมวะขนาดไอ ค่าบูลลี่ยังใช้เวลา3 นาทีละเฮ้ย โอเค ฮึบ ปึ๊บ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 อุ้ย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  ตุ้ม สังเกตตอนที่ผมตีตะกี้นี่มันขึ้น damage สีฟ้านะ นะครับมันติด cri ด้วยนะ <laughs> ลืมไปแบบนี้มันมี cri ด้วย เฮ้ย ปั้ง ตุ้ม มันรู้สึกช้าน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god damage เข้าแค่300,000เอง เนี่ยนะ cri เนี่ย cri ก็ 4,000 cri ของผมก็สูงสุดน่าจะเป็น 4,600 นะครับ 4,600 มั้ง มันเป็น damage สีฟ้า ตุบ เงี้ยว รอมันมาตรงกลางก่อน โอเค เฮ้ยอุ้ย อย่าเพิ่งพุ่งไป ปังเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ตายเลย โอ้หลบไปทันมันช้าน่ะโอ้ยตัวละผมว่าใช้เวลาประมาณ3 นาทีอ่ะค่า ตัวนี้นะโอ้โหขนาดเริ่มมันเหลือ300,000นะเนี่ยตุ้ม โอ้ skill Luffy ขาตายอีกด้วยชิบหายละมาเจอกับ ตัวอสูรนี่ด้วย ต้องเล่นดีละ โอ้ damage เข้าโคตรน้อยเลย เอ้ยขนาดใช้ skill แล้วเนี่ย เข้าเท่าไหร่วะโอ้10,000เอง เข้าแค่เท่าไหร่วะ 13,000 14,000นี่แหละ โอเคกูเจอตัวหายนะละ โอ้ตายแน่ตายแน่ โอ้ตาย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 ผมไม่รอดเนี่ย ตายเลย Gilgamesh นี่มันเป็นตัวที่โอ้รับมือยากที่สุดใน boss rush นี่แหละแต่ว่าเป็นตัวที่โหดที่สุดใน boss rush เหมือนกัน <laughs> skill มันแบบ skill มันเหมาะสำหรับการตีบอสนะ เป็น skill ที่โคตรน่ารำคาญอ่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยขนาดหลบเนี่ยยังโดน damage เนี่ย โคตรเนี่ย โคตรโหดเลยโคตรแรงด้วยเนี่ยโอ้โหเลือดเลยเหลือครึ่งนึง เลือดเหลือ 5,000 โอ้ชิบหายละโอ้ฆ่ากูเถอะ ตุ้ม โอ้ขนาดหลบนะเนี่ย ยังตายอ่ะ โอ้เลือดมัน <laughs> เลือดมันเหลือ700,000แล้วคือตอนนี้เวลาเหลือ7 นาทีโอ้น่าจะไม่ได้ไอเกรด S ละ ไม่ไหวละโอ้ย ผมคิดถึงเนซุโกะผมละ เฮ้ยตุ้ม นี่ เนี่ยขนาดหลบยังโดนเนี่ยโอ้ย ทำไมมันสวยอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย ตุ้ม โอเคเลือดเหลือ500,000ละ เอือ เอือ โอ้ อย่างน้อยก็ทำ damage ได้500,000อะอย่างน้อยก็ทำเลือดมันเหลือ489,000ถือว่าดีอยู่ มั้ง ตุ้ม เนี่ย Luffy เวลามันใช้มันขาตายแล้วมันไม่แบบ มันไม่เป็นอมตะน่ะ ผมเกลียดไอ้ตรง skill 2ตรงนี้แหละ อย่างน้อยแบบเหมือนกับไอ้เพื่อน Kirito ผมเหลืองน่ะเวลามันใช้ไอ้ ดาบแบบดาบน้ำแข็งอ่ะมันยังเป็นอมตะอยู่นะ ถึงมันจะขาตายก็เถอะโอ้ ตุ้ม เฮ้ยตะกี้นี่ damage 10,000ว่ะ ขอเถอะตานี้ตีเสร็จ อยากได้แบบ แบบตัว Gilgamesh มา อยากลองเล่นแบบ Gilgamesh ลง boss raid ดู จะโหดหรือเปล่านะตุ้ม โอ้ยโอ้โหเลือดเหลือ400ว้าว ตายแล้วเนี่ยโอ้ยังไม่ตาย โอ้ใช้เวลา10 นาทีตายแล้วกูอ่ะ โอเคตอนนี้เลือดมันเหลือ90,000ละ ตุ้ม ปังเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น โอ้แลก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 โอ้โหเกมแลก เอื้อ เฮ้ยเริ่มมันเหลือ30,000แล้วเอ้ยแค่นิดเดียวเด้อ โอ้เวลาเหลือ <laughs> เวลาผ่านไป10 นาทีโอ้ my god ชิบหายละ โอเคตอนนี้น่าจะได้อยู่ ตายเถอะโอเค ไหนดูในนี้ได้อะไรโอ้โหไม่ได้อะไรเลยได้เกลือเหมือนเดิม damage ทำไปสูงสุด2 ล้านเวลาใช้ไป10 นาทีได้เกรด B โอ้ย ฮู โอเค <laughs> โอ้ จะเป็นบ้าตายโอเคตอนนี้คือผมได้ เหรียญ boss rush นั้น700แล้วคือ Gilgamesh มันไซส์3,000โอ้ต้องเก็บอีกนานเลย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับถ้าใครที่อยากจะทำให้ผมอยากจะให้ผมนั้นเอาตัวเริ่มต้นนั้นไปลง raid ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิป ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวผมก็ แบบถ้ากดไลค์เยอะๆผมก็อาจจะเอาตัวพวก เริ่มต้นนี้ไปลง raid นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจะไปตี raid แล้ว raid เปิดแล้ว